สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม BlackDesert นะครับ เอาละฮะในวันนี้ครับ ผมอยากจะพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับ ตัวเรื่องของระบบตีหุ่นฟางนะ เป็นระบบที่ผู้เล่น เก่าๆเนี่ยน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่าผู้เล่นใหม่อาจจะไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยสัมผัสนะครับ ระบบตัวนี้นะครับเป็นระบบที่ทำให้เราเนี่ยแม้เราจะหยุดเล่นเกม เลิกเล่นไปนอน ก็ยังสามารถเก็บเลเวลต่อได้ แต่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขที่สำคัญเลย คุณต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แล้วก็ปล่อยให้ตัวละครคุณมาตีหุ่นฟาง แล้วคุณต้องมั่นใจว่าเน็ตคุณจะไม่ตัดในช่วงเวลาที่คุณหลับ หรือไฟจะไม่ดับนะครับ เพราะว่ามันไม่ reconnect ให้นะฮะ เอาละครับ ตัวระบบตัวนี้นะมีอยู่ทุกเมืองใหญ่ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายคลิปจะมีเรื่องของการคำนวณนะ เป็นเรื่องของการคำนวณว่า เปอร์เซ็นต์ที่มันได้อยู่ที่เท่าไหร่ ผมจะทำ1ชั่วโมงกับ 3 ชั่วโมงนะครับ มีเป็นคลิป เป็นช่วงเวลา 1 ชั่วโมงกับ 3 ชั่วโมง แล้วก็เฉลี่ยเวลาออกมาว่า ภายในกี่นาทีเนี่ย มัน ได้เลเวลประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ เป็นค่าเฉลี่ยนะ เป็นแบบว่าไม่ได้เป๊ะนะครับ เป็นออกข้อมูลมาไม่เป๊ะนะ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ เช่นระฆังอย่างเงี้ย เกิดช่วงนั้นตีๆอยู่มีคนสั่นระฆังขึ้นมา EXP ที่เราได้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ EXP ที่เพิ่มขึ้นอีก แต่วันที่ test เนี่ยมีกิจกรรม 200% ของ เซิร์ฟเวอร์อยู่นะ ซึ่งในตอน test 1 ชั่วโมงและ 3 ชั่วโมงก็ได้กิจกรรม 200% ตลอดนะครับ แล้วผมเนี่ยไม่เปิดสัตว์เลี้ยงนะ ในตอนที่ test นะครับ ไม่มีการเปิดสัตว์เลี้ยง ไม่ ได้ใช้อะไรอย่างอื่นเลยนะครับ ก็เพียวๆเลยนะ ก็เพียวๆเลย มีเต็มที่ก็คือกระเป๋า VIP มีระฆังที่โผล่มา เซิร์ฟเวอร์ที่ให้ 200 EXP นะครับ แล้วก็มีต้นไม้คามาซิลมั้ง แต่ว่าต้นไม้คามาซิลเนี่ยไม่ค่อยได้ผลประโยชน์อะไรเท่าไหร่ที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่ม EXP นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปตรงนั้นเนี่ย เรามาดูแนะนำก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมารู้จักกันก่อน ก่อนอื่นเลยนะครับ ในตัวหุ่นฟางเนี่ยจะมีอยู่ทั่วทุกเมืองเลยนี่ จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ จะเป็นตัวหุ่นประมาณนี้ คุณสามารถตีหุ่นได้ แต่ว่าตอนนี้คุณจะตีไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมตีไม่โดน แต่ทุกคนเนี่ยเขาตีได้นะครับ เนื่องจากว่าต้องมาซื้อตำราก่อนนะ จะมี NPC ที่ชื่อว่าเจมี่ดีเกอร์ ขายเป็นตำราอยู่นะครับ ก็ราคาตามเวลาเลยครับ 1 ล้านคือ 1 ชั่วโมง 3 ล้านคือ 3 ชั่วโมงนะครับ 5 ชั่วโมงคือ 5 ล้าน แล้วก็ 10 ชั่วโมงคือ 10 ล้าน มีสูงสุดคือเท่านี้ แล้วก็ในส่วนนี้คำว่าทักษะ อันนี้คือจะได้เพิ่มแต้มทักษะนะครับ จะได้ EXP ของค่าทักษะ ส่วนอันนี้ได้ EXP ของ การต่อสู้ก็คือ EXP ของตัวละครนะ ฉะนั้น ถ้าตัวละครของคุณต้องใช้แต้มทักษะก็ซื้อทั้ง2แบบนะครับ ก็ซื้อทั้ง2อัน อาจจะฝึกฝนต่อสู้ 3 ชั่วโมง คุณก็ซื้อทักษะไป 3 ชั่วโมงด้วย ซื้อ 5 ชั่วโมง บวกกับ 3 ชั่วโมงก็สามารถทำได้นะครับ เป็นกด 5 ชั่วโมง แล้วก็กด 3 ชั่วโมงไปด้วย ก็สามารถควบคุมเวลาได้เป็น8 ชั่วโมง แล้วคุณก็อย่าลืมว่าซื้อตรงนี้ให้ครบ 8 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ เมื่อคุณซื้อเสร็จแล้วนะ สมมุติว่าเดี๋ยวผมจะซื้ออันนี้นะ ปั๊บ อ้าว ผมต้องใช้เงินตรงนี้ กดผิดนะครับ อันนี้เป็น 5 ชั่วโมง ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อเก็บไว้ตอน ก่อนนอนคืนนี้ เวลาเราซื้อมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเล่มๆอย่างนี้นะครับ เป็นเล่มๆอย่างนี้ ให้เราเนี่ย กดคลิกนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะ คลิกอันนี้ ทักษะ 1 ชั่วโมง กด enter ครับ มันจะบอกว่าหากใช้ จะสามารถฝึกฝนกับหุ่นไล่กา และรับค่าประสบการณ์ทักษะได้นะครับ ก็กดยืนยัน กดต่อสู้ 1 ชั่วโมง กดยืนยัน ทีนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กดตรงนี้ไม่ยากหรอก ไม่มีปัญหาหรอกนะ แล้วคุณจะใช้เป็นคัมภีร์ช่วยเพิ่มประสบการณ์ หรือใช้เรียกภูตดำขึ้นมา แล้วก็กด E แลกเปลี่ยนค่ากำลังกับภูตดำเพื่อเอา ค่าประสบการณ์ตรงนี้นะครับ แล้วกดตี ส่วนใหญ่จะกดตีได้นะครับ แต่จะมีอยู่เงื่อนไขก็คือว่าห้ามมีปาร์ตี้ นะครับ คุณห้ามมีปาร์ตี้ เพราะว่าถ้าคุณมีปาร์ตี้จะไม่สามารถกดอันนี้ได้ 2 ก็คือห้ามเชื่อมต่อตัวละครอยู่นะครับ ถ้าเกิดตัวละครคุณมีการเชื่อมต่ออยู่จะไม่สามารถ ใช้ตัวหุ่นฟางได้นะ นี่จะไม่สามารถใช้ตัวหุ่นฟางได้ แล้วก็จะตีอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โดยที่เวลาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เวลาจะอยู่ตรงนี้ ว่าหนังสือเหลือกี่นาที หนังสือลดไปกี่นาทีแล้วนะครับ ตัวนี้แหละ ในส่วนของ ตีหุ่น คุณได้ EXP เหมือนฟาร์มมอนนะครับ ก็คือใช้ประโยชน์ได้ทั้งกระเป๋า ทั้ง EXP ตัวนี้ ทั้งในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับ ถ้าเกิดคุณมีอะไรที่สามารถเสริมเติมเพิ่มเติมให้กับตัวละครคุณได้ อันนี้สามารถเอามาใช้ได้ อย่างที่ผมบอกไปพวก เกี่ยวกับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ คัมภีร์เข้าประสบการณ์นู่นนี่นั่น หรือครูบางคนมีหนังสือนะครับ บางคนมีหนังสือ เดี๋ยวผมเปิดหนังสือ ให้ดูนะ หนังสือที่ชื่อว่านี่หนังสือนี้นะครับ ตำราการต่อสู้ปิดผนึก อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะ ถือว่าดีมากเลย ใช้แล้วมันจะแบบ 24 ชั่วโมง บวก 100% อะไรอย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถเอามาใช้กับการตีหุ่นได้ ตัวนี้ก็มาคำนวณดีๆ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าตีหุ่นเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันขึ้นเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับ มันไม่ได้เยอะแบบ เยอะมากอะไรขนาดนั้น แต่มันเอาไว้อย่างที่ผมบอกว่าเอาไว้ช่วงที่คุณน่ะไปนอนหรือไม่อยู่ไม่สะดวกฟาร์มสักชั่วโมง2ชั่วโมงเงี้ยต้องไปทำงานอะไรเงี้ยครับก็สามารถเอามาเปิดตีหุ่นได้ คุณจะสังเกตว่านี่มันขึ้นมา 0.008 อะไรนะครับ ก็น้อยมากเลยนะ ถ้าเทียบกับการที่เอาเวลา 1 ชั่วโมงไปตีมอนนะครับ ถ้าสมมติคุณจะไปฟาร์มมอนเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยผมเชื่อว่าได้เยอะกว่าตีหุ่นแน่ๆ และการที่จะมานั่งกดใบคูณพวกนี้นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณมีใบอย่างเงี้ย 200% 30% เนี่ยนะครับ ไม่แนะนำให้กดเด็ดขาดนะฮะ ไม่แนะนำให้กดเด็ดขาด เนื่องจากว่าเปลืองนะครับ เนื่องจากว่าเปลือง ผมบอกอย่างนี้ว่ามันเปลือง คุณเอาใบเนี้ยไปฟาร์ม ไปดูดมิวหมอกก็ได้ ไปฟาร์มที่ไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยมันตีแล้วมันเลเวลเด้งขึ้นนะครับ ไปฟาร์มดีกว่า คุ้มค่ากว่าเยอะ อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ก็หวังว่าจะ ลองมาใช้เทคนิคนี้ดูมาใช้ระบบนี้ดูนะครับ เรื่องของตีหุ่นนะ โดยที่ตีหุ่นนะครับ จะมีอยู่ทุกเมืองใหญ่อย่างที่ผมบอกไปนะ เมืองใหญ่นะครับ เมืองใหญ่เท่านั้น เดี๋ยวผมจะ ยกให้ ที่เวเลียแล้วกันนะครับ เอาแบบทุกเมืองนะ ทุกเมืองที่ผมรู้จักนะครับ ทุกเมืองที่ผมรู้จักนะ ก็คือเวเลียเนี่ยครับจะอยู่บริเวณโซนนี้นะ เวเลียจะอยู่บริเวณโซนนี้ ตรงนี้จะใหญ่มากๆ มีที่ให้สามารถ ไป ตีหุ่นฟางได้ เจมี่ดีเกอร์อยู่นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหุ่นให้เราตี ตรงนี้ก็จะเป็นหุ่นให้เราตีนะอันนี้คือของเวเลียครับ ของไฮเดล จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยครับ นี่แท่นฝึกซ้อมนะ แท่นฝึกซ้อมอยู่นี้เลยนะครับ เจมี่ดีเกอร์ก็อยู่นี้ สามารถคุยซื้อของกับเขาได้ นะครับ นี่ของเจมี่ดีเกอร์ หุ่นฟางอยู่ตรงนั้น คาเพออนครับ คาเพออนนี่จะ ไม่ได้ซ้อมในเมืองนะครับ แต่จะไปซ้อมหน้าเมืองแทน นะ ก็คือบริเวณนี้ครับ เจมี่ดีเกอร์อยู่หน้าเมือง ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นลานหุ่นฟางอยู่ตรงนี้นะ เป็นลานหุ่นฟางอยู่ตรงนี้ คุณก็ มาฝึกซ้อมนะ มาแบบว่ายืนเก็บเวลตรงนี้ได้นะครับ ต่อไปครับ ไปที่อาติโนวานะ ไปที่อาติโนวาก็ อย่างที่เห็นครับ จุดที่ผมอยู่นะ ก็คือบริเวณนี้ครับ เจมี่ดีเกอร์อยู่บริเวณนี้ข้างหน้าเมืองเหมือนกัน อาติโนวาไม่มีซ้อมในเมืองนะครับ มีแค่หน้าเมืองเท่านั้น ต่อไปที่บาเลนเซียนะครับ บาเลนเซียเนี่ยเป็นสถานที่ที่ผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยแทบไม่ได้มาเลยนะครับ แต่ก็เจมี่ดีเกอร์อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนฟาร์มหุ่นนะ ใครที่อยู่บาเลเซียก็มาตีแถวนี้ได้นะครับ ไม่ใช่บาเลเซียไม่มีนะ อีก2ที่สุดท้ายครับ นั่นก็คือดรีกันแล้วก็กาน่าดรีกันเนี่ย ถ้าเราวิ่งในเมืองนะครับ เราจะเห็นตรงนี้เลยนะ บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นที่ฝึกซ้อม หุ่นฟางนะครับ เราสามารถมาตีหุ่นฟางได้ที่นี่นะ เจมี่ดีเกอร์ก็อยู่บริเวณนี้เห็นไหม และที่สุดท้ายครับคือกาน่านะกาน่าเนี่ย จะอยู่แปลกๆหน่อยนะครับคือมันจะอยู่หลังต้นไม้นะก็คือวิ่งมาจากตรงนี้นะครับอ้อมมานี่นะเจมี่ดีเกอร์จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมีลานอยู่ตรงนี้นะบางคนไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้บางคน หลงในกาน่าว่าเอ้ยกาน่าไม่มีที่ตีหุ่นนะครับจริงๆมีนะฮะ ที่ตีหุ่นมีทุกเมืองนะครับ โอเค ในตอนนี้นะครับก็น่าจะจบไปเรียบร้อยแล้วล่ะกับการแนะนำเรื่องของการตีหุ่นก็มาลองทำกันได้นะครับมาลองตีกันได้คืออย่างที่ผมบอกไปมันเน้นไปในเรื่องของการที่ เราไม่ได้ฟาร์มอะเราแบบว่าเปิดคอมได้เราเปิดคอมได้คอมเราสามารถเปิดได้เปิดทิ้งไว้ได้อะไรเงี้ยครับหรือเรา ไม่สะดวกเล่นเราก็สามารถมาเก็บเวลไปด้วยเรื่อยๆได้อย่างน้อยนะครับมันก็ขึ้น นะมันไม่ได้ขึ้นเยอะหรอกแต่อย่างน้อยมันก็ถือว่าใช้เวลาคุ้มค่ามากๆเลยกับการที่เราจะดันเลเวล ขึ้นมาสัก สำหรับบางเลเวลนะครับขึ้นมาสัก 0.1 นะครับ 0.1 เปอร์นี่ก็ยิ้มแล้วนะครับยิ้มแล้ว 0.1 เปอร์นี่ก็ยิ้มแล้วก็ happy แล้วนะฮะ โอเค ในท้ายคลิปนะครับก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ตัวคำนวณเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะมัน ใน1ชั่วโมงเนี่ย ได้ XP ประมาณเท่าไหร่นะครับ1ชั่วโมงได้ XP ประมาณเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าไอตอนที่ทดสอบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย เอาละครับก็คุณจะเห็นนะครับว่า ตอนนี้ผมเลเวล61 กับ27.9% นะครับ 21.9% ซึ่งเราจะมาดูกันว่าใน1ชั่วโมงนี้ไอ้ 27.9 เนี่ยจะพัฒนาไปเป็นเท่าไหร่นะครับจะพัฒนาไปเป็นเท่าไหร่แล้วผมก็จะปิดสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ผมก็จะปิดสัตว์เลี้ยงด้วยอย่างที่คุณเห็นไปนะเราไม่เปิดสัตว์เลี้ยงไว้นะครับ ต้องบอกว่าเรามีเรื่องของการใช้กระเป๋า VIP นะครับเรามีกระเป๋า VIP ที่ ผมใช้อยู่แล้วก็มีเรื่องของระฆังนะครับมีเรื่องของระฆังแล้วก็กิจกรรมนะแล้วก็มีกิจกรรมทีนี้ไอ้กิจกรรมนี้มันเป็น 200% อยู่นะครับฉะนั้นเปอร์เซ็นต์แต่ละครั้งเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับในเปอร์เซ็นต์แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นวันนี้คุณดูคลิปผมแล้วคุณไปทำเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ได้อาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ไม่มีกิจกรรม 200% อยู่เนาะมันมีกิจกรรม 200% อยู่คุณก็ อาจจะ test ได้จากตัวข้อมูลนะครับจากตัวข้อมูลเนาะคุณก็สามารถ test ได้นะครับก็คือ เอาเป็น ค่าความตัดสินใจแล้วกันนะเอาเป็นการตัดสินใจว่าเฮ้ยมันน่าไหมนะครับมันน่าทำไหมนะ โอเคก็ คุณจำได้ใช่ไหมว่าตอนแรกมันคือ 27.9 นะครับ 27.9 นะ แล้วเรามาดูตอนสุดท้ายกันนะครับ เรามาดูตอนสุดท้ายกันว่าพอมันครบ 1 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่ผมได้เนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ กับตัวเปอร์เซ็นต์ที่ได้รับนะครับ จบเรียบร้อยกัน 1 ชั่วโมงนะ อันนี้เป็นแบบ 1 ชั่วโมงนะครับ ที่ใช้การตีหุ่นนะ นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นนะครับ คือ 28.067 นะ 28.067 อันนี้คือได้กิจกรรม 200% ด้วยนะครับ มีเรื่องของ EXP Boost นะ 200% ก็คือ 28.067 นะ 28.067 นำไปลบนะครับ 28.067 นำไปลบกับ 27.900 เปอร์เซ็นต์ที่ได้นะครับ นะ เปอร์เซ็นต์ที่ได้คือ 0.167 นะ เปอร์เซ็นต์ที่ได้คือ 0.167 นี่คือมีเรื่องของ EXP Boost 200% ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายเลยนะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของทักษะนะ ในเรื่องของทักษะในตอนแรกเนี่ย เรามีอยู่แค่ทักษะประมาณ 5 นะครับ แล้วก็ EXP ของทักษะเนี่ยอยู่ที่ 1.543 นะครับ 1.543 นะ 1.543 เปอร์เซ็นต์ที่เราได้จากแต้มทักษะนะครับ เป็น 41.543 นะ 41.543 ก็คือเพิ่มขึ้นมา 40% เลยนะครับ ได้เพิ่มขึ้นมา 40% เลย อันนี้ก็ถือว่าได้แต้มทักษะที่ได้ EP ทักษะที่เยอะอยู่นะ ต้องบอกว่าได้ EP ทักษะที่เยอะอยู่ได้ถึง 40% เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวทดสอบได้นะว่าน่าสนใจนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ ต้องย้ำกันเสมอว่าอย่าลืมนะว่าตัวนี้ตอนที่ผมทดสอบเนี่ยมาได้เรื่องของEP Boost มานะครับ แล้วก็มีคนสั่นระฆังให้ด้วยนะ ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมากนะ เปอร์เซ็นต์อาจจะมาก ซึ่งมากน้อยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าคุณใส่อะไรให้กับตัวละครหรือว่านะตอนนั้นมีกิจกรรมอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะ เอาให้ดูนะครับ เอาให้ดูว่ามันได้เปอร์เซ็นต์นะ มันได้เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้ น่าสนใจอยู่นะครับ ก็คือตีได้ไม่น่าเกลียด ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการฟาร์มหุ่นนะครับ ผมก็เอาข้อมูลมาเท่าที่ผมทดสอบนะ แล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนใครอยากเติมแต่งหรือเสริมอะไรยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ให้กับคนอื่นๆที่เขาได้เข้ามารับชมนะครับ ได้รับทราบว่า อ๋อ โอเค มันมีอย่างนี้ มันมีอย่างนั้นด้วยนะครับ ในเรื่องของการตีหุ่นนะ ผมก็แนะนำผู้เล่นทั้งใหม่และเก่านะครับ ว่ามันได้เปอร์เซ็นต์ที่ จะบอกว่าดีก็ไม่ 100% นะครับ แต่ก็อย่างน้อยในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้เล่นเนี่ย ตัวละครคุณก็ยังสามารถที่จะพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการตีหุ่นตัวนี้นะครับ เอาล่ะ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตีหุ่นกันต่อนะ ขอบคุณด้วยนะครับ ใครที่ซื้อชุดมาแล้วก็ขายในตลาดนะครับ โชคดีจริงๆเลยที่ผมซื้อตัวนี้ได้ ต้องบอกว่ามันบลากักจริงๆนะฮะ โอเค ไปแล้วครับ ตีหุ่นต่อ ปึ๊บปึ๊บ ไปพบกันใหม่ครับ บ๊ายบายจ้า ตัดเลยลูก อือ อ้า ย่า <laughs>